เฮ้ย
เออ
เดี๋ยวก่อน
เออ
ขึ้นมาปุ๊บไล่เลยอ่ะ
ไม่สำคัญไง
คืออยู่ข้างเดี๋ยว คือเมื่อกี้อยู่ข้างล่างยังคุยกันไม่พออีกเหรอ
ยัง
นั่งคุยนั่งติดกันเลย ไม่ได้นั่งติดอย่างเดียวนะ
ยัง
นั่งตักด้วย
ยังยังไม่รู้ตัวว่าเกะกะนะ
เหมือนเป็นส่วนเกินเนาะอ่ะเดี๋ยวฟังเพลงจากเอมน้ำกันต่อเลยนะครับผม
เมื่อเธอรักเขาหรือเธอรักฉันหรือฉันรักเธอหรือเรารักกัน ความรักนั้นฉันคู่เธอหรือเราคู่กันทุกๆครั้งที่รักนั้นเกิดขึ้นผิดเวลาในทุกๆครั้งที่เราแทรกใครเข้ามา ครั้งที่เราใฝ่ปรารถนาคนที่ไม่ควรสักคน ในทุกๆครั้งเราต่างก็หลอกตัวเองว่ารักกันไม่ผิดดีแล้วไม่สน โทษฟ้าโทษชะตาโทษความรักว่าเป็นอะไรกับเราสองคน แต่ว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามจากฟ้า และให้ตัวเองเสมอ มีแต่ฉันและเธอและเขาหรือใครที่ใช้คำว่าความรักจนพูดจนดูไม่ดี ที่ทำร้ายทุกคนวันนี้ คือความต้องการที่ทรมานโดยไม่แคร์ไม่สน ถูกและฉันก็ดี ช่วยกันร้องนะฮะ เห็นนะร้องได้หลายคนเลย ไม่ว่าที่เธอรักเขาหรือเธอรักฉันทำไมมันยังต้องการโกยกินไปทุกวันหยุดตัวเองไม่ไหวห้ามใจก็ไม่ไหวคงต้องหยุดทางใจหยุดให้มันเข้าใจทุกๆครั้งที่รักนั้นเกิดขึ้นผิดเวลาในทุกๆครั้งที่เราแทรกใครเข้ามาในทุกๆครั้งที่เราใฝ่ปรารถนาคนที่ไม่ควรสักคน ในทุกๆครั้งเราต่างก็หลอกตัวเองว่ารักกันมันไม่ผิดดีแล้วไม่สน โทษฟ้าโทษชะตาโทษความรักว่าเป็นอะไรกับเราสองคน แต่ว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามจากฟ้า และให้ตัวเองเสมอ จะมีแต่ฉันกับเธอไม่เขาหรือใครที่ใช้คำว่าความรักจะผิดจะถูกไม่ดี สิ่งที่ทำร้ายทุกคนวันนี้ คือความต้องการที่ทรมานหรือไม่แค่ ถูกก็ชั่วดี โอ้ ทุกๆครั้งเราต่างก็หลอกตัวเองว่ารักกันมันไม่ผิดดีแล้วไม่สนโทษฟ้าโทษชะตาโทษความรักว่ามันอะไรก็รักสองคน รัก รักค่าในตัวเองเสมอ ก็มีแต่ฉันและเธอไม่เขาหรือใครที่ใช้คำว่าความรักจะผิดจะถูกไม่ดี สิ่งที่ทำร้ายทุกคนวันนี้ คือความต้องการที่ทรมานหรือไม่แค่ไม่สนแต่ว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามจากฟ้า รักค่าในตัวเองเสมอ ก็มีแต่ฉันและเธอและเขาหรือใครที่ใช้คำว่าความรัก จะผิดจะถูกไม่ดี สิ่งที่ทำร้ายทุกคนวันนี้ คือความต้องการที่ทรมานหรือไม่แค่ไม่สน ถูกก็ชั่วดี
ดีดีอ่ะ
ตกลงความรักผิดไหม
ความรักไม่ผิดอะค่ะ
ผิดที่คนนี่แหละใช่ไหมอ๋อใช่
ไม่ใช่ ไม่มีอะไรผิดแค่แค่รักกันมันก็ถูกแล้วหนึ่งอย่าง
หรือเปล่าไม่รู้หรือเปล่าไม่รู้
ทำไมดูดีจังเลยอ่ะ วันนี้เรามามอบความรัก Music for Giving นะคะ
ใช่แล้ว
ก็มันเออหนูอาจจะแบบว่าวันนี้ดูจะร้องเพลงช้าๆ เพราะว่า character เป็นคนเรียบร้อย แต่วันนี้ก็ยังมีเพลงเร็วอีกหนึ่งเพลง
แล้วก็อีกสองคนค่ะ อ้าวเหรอ เออจังหวะดีจังหวะดีจังหวะดี
เจ๊ดาวมันเก่งมันอยู่เป็นเนอะเออ
เออ
เอาพี่ภูมิไม่รอแล้วเหรอคะ
เปิดไมค์ให้ด้วยครับ
เอาลงไปเถอะ
หนูว่ามันอาถรรพ์
เดี๋ยวเดี๋ยว ถามก่อน ถามก่อนเมื่อกี้เขาให้ขึ้นมาร้องเพลงไม่ได้ให้ขึ้นมาสิงกันนะครับผม ขึ้นทั้งคู่นะ ฮาโลวีนเนี่ยฮาโลวีนคือสิ้นเดือนครับผมยังไม่สิงกันวันนี้นะฮะ
แบบ แบบเมื่อกี้ไม่ได้เรียกว่าสิงนะ
ยัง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 
ยังยัง
มียิ่งกว่านี้อีกเหรอ
มียิ่งกว่าสิ่งมันต้องแบบว่า
เดี๋ยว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  งานนี้มีเยาวชนงานนี้มีเยาวชน
อ่ะ
งานนี้มีเยาวชน
คือจันอยากเล่นมุกมากนะจุดๆนี้
นะครับ จันอยากพูด
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวน้องเขาไม่ลองแล้วก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เนี่ย
โอนได้
เออ มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้
อ่าแล้ว
เมื่อกี้คุณร้องเพลงอะไรกันนะครับ
ความรักไม่ผิดค่ะ
ความรักไม่ผิด
อ่า
อืม
จริงๆแล้วจักรจันทร์อยากร้องเพลงนี้มากเลยจักรจันทร์ชอบมาก
เหรอ <laughs> แต่
ก็ไม่มีแต่อะไรแต่เราดันเลือกก่อนไง
อ๋อจันรักจันจันรักใครเหรอจันรักใครอ่ะ
ตอนรับพี่เอมนะ
จันรักพี่เอม
มาหาพี่มาหาพี่
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจันรักพี่เอมแล้วแล้วเอมรักใครอะครับ
ตอนนี้เราไม่ได้เล่นมุกไร้สาระนะคะเรากำลังแบบว่าทำเวลาอยู่ใช่
รอ ใช่ เรารอไม่อยู่
แต่ว่าเราทำให้ทุกคนไม่รู้สึกว่ากำลังรออยู่ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับพวกเรา professional มากจริงๆ
แหมเก่งกันจริงๆอ่าฮะเอาเข้ามาเรื่องจันต่อเป็นไงบ้าง